อืม
คือโบนัสเนี่ยพากันปรึกษามาแล้วพากันปรึกษากันสามเดือนบ่ได้ว่าจะให้เจ้าแบบพิเศษแบบบ่เคยมีไผเคยให้อ่ะหลายอ่ะ
เอาแบบ เอาแบบไหนเอาแบบไหน
หลายเลยอ่ะให้บักหลายเลยจะฮู้บ่เท่าใด
เท่าไหร่ล่ะ
ห้าบาท
ห้าบาทนี่นะ
<laughs> ห้าบาทนั่นตัวจะบ่ยากเนาะ
ก็นั่นตัวหาบัตรออกยากเนาะ
อย่ามาเลอะเทอะหลาย
ตอนแรกว่าที่ให้เป็นหมื่นสองหมื่นนั่นล่ะแต่หมื่นสองหมื่นน่ะมันตกอยู่ในขวดเหล้าของเจ้าหมดล่ะ
แม่น
ลุงชาย
ครับผม
ปีใหม่อ่ะปกติโรงงานพวกบริษัทน่ะเขาจะมีโบนัสให้พนักงานเด้
มี มีเรียโบนัสเด้
ข่อยกับพี่อาร์ตก็สิมีโบนัสให้เจ้าคือกันเจ้าก็ถือว่าเป็นเป็นพนักงานผู้หนึ่ง
เออ
อืม
เออ
อืม
คือโบนัสเนี่ยพากันปรึกษามาแล้วพากันปรึกษากันสามเดือนบ่ได้ว่าจะให้เจ้าแบบพิเศษแบบบ่เคยมีไผเคยให้อ่ะหลายอ่ะ
เอาแบบ เอาแบบไหนเอาแบบไหน
หลายเลยอ่ะให้บักหลายเลย
โอ้โห
จะฮู้บ่เท่าใด
เท่าไหร่ล่ะ
ห้าบาทโบนัสเจ้าเอาไปซ้ำนี่ล่ะ
ห้าบาทนี่นะ
<laughs> ห้าบาทนั่นตัวจะบ่ยากเนาะ
ก็นั่นตัวหาบัตรออกยากเนาะ
พนักงานตันพนักงานดีเด่นทำงานดีเขาก็ได้โบนัสหลายของเจ้าน่ะบ่ยากแถมมาตันขอแต่พวกข่อยกิน
เออ
<laughs> ทั้งๆที่เงินกับของก็ได้หลายกว่าเฮา <laughs>
อย่ามาเลอะเทอะหลาย
ได้เอาไปเพราะเพราะห้าบาทเจ้าน่ะ
ผลงาน ผลงานใช้เนี่ยเยอะแยะเลยเด้มหาศาลเลยเด้
เอากันนี่ล่ะตอบแทนแบบ
มีดุ มีหยังแหน่ผลงาน
แบบสุดพิเศษห้าบาท
ฮะ
ผลงานมีหยังแหน่
เอาใช้หนังใช้ละครเด้บ่อ่านเบิ่ง
บ่บ่แม่นเมา เมาปีเมาเป็ดบ่
เมาแล้วก็เมาแล้วก็เมาแล้วก็เมา
ไอ้พวกผมมีน้ำยาอย่ามาบอกเพื่อนได้บอก
เพื่อนล่ะ
เอ้
ขอร้อง
ย น้ำยาหลายเนาะเจ้านี่เนาะ
น้ำยาบูด
ไอ้พวกมีน้ำยาผมมีผลงานนี่มันก็แย่อยู่
อืม
ห้าบาทนี่พิเศษแล้วเด้ห้าบาทอ่ะ
โอ้ให้น้อยโพดเลย
เอา
<chuckles>
พ่อเหรอหาบัตรพ่อเหรอวะ
อยู่ในนี่อยู่ทำงานนั่นลูกเจ้าเคยได้บ่ห้าบาทน่ะบ่มีบริษัทใดเคยให้เด้มีพวกข่อยนี่ล่ะเคยให้อ่ะห้าบาทอ่ะพิเศษแล้วบ่เคยมีหม้องใดให้
เดี๋ยวฉันจะไปฟ้องร้องอาจารย์แม่นน่ะ
<laughs> ฟ้องร้องอาจารย์แม่นฟ้องร้องหยังอาจารย์แม่น
<laughs>
ฟ้องร้องอาจารย์แม่นใจให้น้อยโพด
อัน อันนั้นก็แล้วแต่อาจารย์แม่นนี่บ่ได้เกี่ยวกับอาจารย์แม่นอันนี้ของพวกข่อยสองคน
เออ
เอา
ให้เจ้าพิเศษ
ของพวกเจ้างานพวกเจ้าสองคนบ่
เออของไทยอีสานอินดี้เด้นี่
เอา
เออ
ของไทยอีสานอินดี้เด้นี่ให้โบนัส
ขออาจารย์นั่นอหย่างวะ
พี่โอมิวสิก
ที่อมิสิกโอ้
เออของไทยอีสานอินดี้น่ะให้เต็มที่แล้วแบบปรึกษากันมาสามเดือน
แม่นพิจารณาแล้ว
เออพิจารณาแล้วจาก
ห้าบาท
ห้าบาทขาดตัวอีหลีบ่มีต่อบ่มีแถมอีกต่างหาก
บ่ลดบ่ต่อบ่แถม
บ่มีแถม
เออ
บ่มีการฟ้องร้องฟ้องร้องบ่มีการประท้วงประท้วงอีกเด้
ที่อมิสิกกับปัน
พี่โอมิวสิกให้เจ้าเท่าใดข้อยบ่รู้แต่ไทยอีสานอินดี้น่ะให้ห้าบาท
เออ
อืม
พอใจบ่ในยอดเงินนี่
บ่
ถ้าบ่พอใจก็ไปฟ้องร้องเอา
มันล้านวิวเด้
<laughs>
มันล้านวิวเด้
เจ้าอย่าไปฟ้องร้องข้างในเอา
ไปฟ้องร้องเอาถ้าบ่พอใจโบนัสน่ะ
เอาจากบัวเข้าใจกัน มันล้านวิวเด้เฮ้ย
เออ
ขาดคือขีดใช้ลวดแท้
เออ
บ่เคยมีบริษัทใดเคยให้เจ้าขนาดนี้นะ
เออ
โอ้ย ห้าบาทนี่นะขาดปันขีดใช้ลวดนี่นะ
เออ <chuckles> ปานหยังเกาะ
ขาดปันขีดใช้ลวดเนี่ย
ขาดปานขี้ใส่ลวด <laughs>
เอาคือคือขี่เส้นเลือดคือขาด
ไอ้บ้าเปล่า
มันขาดปูดเลยบ่ขาดเครื่องเลยบ่
มันขาดครึ่งนะเนาะ
ข้อยกับกระปอมหาวใช้เวลาพิจารณา สามเดือนเต็มๆ ที่จะคิดโบนัสนี้ออกมาให้ได้น่ะ
เออ
บริษัทแทบบ่เหลือกำไรอิหยังเลยนะ
เจ้าหุ้นกันวะ
เออ
เออบริษัทบ่เหลือกำไรอิ
เออ
ร่วมกันโกงใช่มัน
หยังเลยนะเนี่ย <laughs> โกงอิหยังอีกบ่ได้โกง
โกงจ๋า
มีแต่เจ้าล่ะโกงบ่ข้อย
นั่น
เออ
<laughs>
นั่นไอ้มือที่สาม
ไป ไปย่าง ไปย่างซื้ออั่น
เดี๋ยว
ไปย่าง ฮะ
เดี๋ยวมือที่สามนั่นไอ้เล็ดนั่น
ไปย่างซื้อของอยู่ร้านใดก็ จ่ายให้ชายแหน่ จ่ายให้ชายแหน่อยู่
พวกเจ้าร่วมกัน
ทั้งที่เราบ่ได้อันนี้
ร่วมหัวกันโกงใช่เหรอ
บ่เด้อ
สิไปโกงอยู่เฮ็ดหยังเจ้ามีหยังให้โกง
ไสหลักฐาน หลักฐานอยู่ไส
มันก็บ่มีแล้ว
เออ บ่มีหลักฐานเจ้าอย่าปรักปรำเด้
บ่อยากปักปั๊มดอก
บ่มีหลักฐานบ่มีพยานห้ามปรักปรำ ปรักปรำ
ถามอีแว่เลย
ปรักปรำ
มีหลานหน่อยเป็นพยาน
<chuckles> เออ
เออมีหลานหน่อยพยาน
แต่ขนาดไปกวยอั่น
ที่เราอะไรไม่ญาติไปกล้วยแม่ไปกล้วยไปกล้วยน้ำเขา
ไปกวยอู่เขาซื่อซื่อก็ขอเงินค่าจ้างเนาะ เขาบ่ได้จ้าง
เออ
ไปกล้วยกับว่ากล้วยซอยเขาไปเนี่ย
อย่าง <chuckles> เขาบ่ได้จ้างจักเม็ด ไปกวยอู่ให้ ให้เขา ขอ
มีหลานหน่อยเป็นพยาน
เออ
ไอ้สองคนนี่มันโกงใจ
เอ้ย
ฟังเอาพี่น้อง ฟังเอา
เจ๊ มายืนยันให้ฉันนี่
เจ้ก็เป็นพยะ พยานเอกฝั่งข้อย เจ้าบ่มีพยานแล้ว เจ้ามีพยานบักแดงน่ะ <chuckles>
บอกแดงมันบอกบ่ได้นะ
คือมันเต็มที่แล้วเดะ
หลาย
คือให้เต็มที่กำ บริษัทบ่ แทบจะบ่มีกำไรเหลือแล้วเดะ โบนัสห้าบาท
เต็มที่แล้วเหรอ
เต็มที่แล้ว
โอ
เจ้าควร้ที่จะดีใจที่แบบ
ย
ทำงานแล้วมีโบนัสน่ะ บางบริษัทน่ะเขาบ่ให้โบนัสจักบาทเดะ แม่นบ่ บางบริษัทบ่ได้โบนัสเลย
เจ้าได้ตั้งห้าบาทพุ่นเด้
เออ
สำคัญ
มีไส มีหม้องใดเคยให้บ่
สำคัญคือฉันทำคุ้ยเดี๋ยวนี้
<laughs>
ถ้าจะทราบ
เอ้ย เดี๋ยวปีใหม่อะ ปีใหม่จะแบบข้อยจะโอนเข้าบัญชีให้เลยห้าบาทน่ะ
เออ
โอนเข้าบัญชีให้เลยเพราะว่า มันหลายเพราะว่ามันหลายคันเอา
โอนมาหาหายังห้าบาท
นั่งใช่เขาซื้อ
เงินสดให้ย้านมันเสีย
ไงก็เขาเยอะ
เออ
แล้วโอนมาหาหายังห้าบาท
สั่งแล้วไปก่อน
เอ้า ย้านเจ้าเอาถือไปแล้วมันเสีย เพราะว่ามันมีมูลค่าที่หลาย ยอดเงินมันบ่หลาย แต่มันหลายใน
ห้าบาทนี่นะเมื่อไหร่
บางที่เขา
ยอดเงินมันบ่หลาย แต่มันหลายใน
ที่มาลักเนี่ยนะ
คุณค่าของจิตใจ
ไปมาไม่ใส่
จิตใจมันก็มีเยอะอยู่ล่ะ
ถามไม่การบางหน้า
แต่โอนมาหาหักอย่างแค่ห้าบาท
พอพอใจบ่พอใจบ่โบนัสห้าบาทคุยกับพี่น้องเพิ่นไปนะ คุยพอใจบ่
มันคุ้มบ่กับใน ชั่วโมงที่เราลงแรงไป
เออ
ห้าบาทนี่นะ
<chuckles>
ตอนแรกว่าที่ให้เป็นหมื่นสองหมื่นนั่นล่ะแต่หมื่นสองหมื่นน่ะมันตกอยู่ในขวดเหล้าของเจ้าหมดล่ะ
แม่น
นั่น
อีหลี
โทษไปโทษที่แสดง
พอพอเจ้าพักหนึงกะไอ้ตั้ม เลี้ยงเราแน่
เออ
ไอ้อาร์ตเลี้ยงเราแน่อยู่ซั่น
เออ
อืม
มันก็สองจากสองหมื่นมันก็ตกลงไปขวดเหล้ามันเหลืออยู่ห้าบาท
แม่นเหลือห้าบาท คิด คิดหมดแล้ว คิดหักลบตบหนี้หมดแล้วเหลืออยู่ห้าบาท
อีหลี อีหลี
ทูบ่ต้องมาโอนให้กูหรอกคันว่า
บริษัทบ่ได้กำไรหยังเลยเด้อีหลี
เออบ่ใช่บ่ได้หรอก ไม่หลาย
โอเคพ่อหอมปากหอมคอเท่านี้ล่ะพี่น้อง